ไม่ยังปากคือบาทหนึ่งนั่นไปฉีดปากมาบ่หรือว่าผัวตีว่าผัวตบดิผัวตบ
บ่ สาก
ปากบานเพื่อเบอร์อยู่
สากตำปากดูไหล
อ๋อ
มันก็เลยเป็นแนวสิล่ะ
ถากจอง
เสียงเท่าๆนี่ว่ามันตั้งใจได้สากมันตำดูหลายมันก็เลยเป็นเสียง
อ๋อเดี๋ยวข่อยเซฟรูปยายด่าไว้ก่อน เซฟรูปผู้ละโอ้
โอ้ยจะเป็น save ID ต้องไป save ID ผุดมันจังเซ็กซี่
บ่ข่อยมักสุดสาวเสื้อแดงข่อยมักสุดแดง ข่อยมักเล่า
แม่นบ่
สาวเสื้อแดง
สาวเสื้อแดงข่อยมักคนใส่เสื้อแดงข่อยแพ้ทางสีแดงตัว
โอ๊ย
ข่อยแพ้ทางสีแดง
โอ้ยที่ว่าไปนี่อยากได้เอาเสื้อแดงบ่ติ
เออ บ่เจ้าจะไปใส่เสื้อแดงนะพี่ข่อยจะตีนถ้ำด้วยแล้วจะไปหาใส่ขึ้นจะคนอื่นเขามันบ่เขาก็เจ้าดอกสีแดงนะยาย ให้เราใส่คนเดียวพ่อ
เออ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 
เออโอ้น้องโม่ยังอุมุอามะ คือเก่าเนาะ
อืม
เดี๋ยวไอ้
โอโมอามะ
เออ
เลิกกับเมียเดี๋ยวไอ้จะรักไปหาได้ล่ะเด้อท้าอยู่บ้านนั่นแหละ
เออ เออโธ่
โอ้ขอบคุณหลายๆจ้า
เออคันเลิกกับเมียเดี๋ยวไอ้จะรักไปหาดอก เดี๋ยวท้าไอ้เลิกกับเมียก่อน
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆอ้ายขอบคุณหลาย
เออ
จ้า
จ้า
ไอ้ไปหาแน่นอนบ่ต้องห่วงเพราะว่า
ๆฮู้แล้วจ้าฮู้แล้วจ้า
จ้า
เดี๋ยวไอ้รอให้ไอ้เลิกกับเมียก่อนเดี๋ยวไอ้หาเรื่องทะเลาะกับเมียก่อน
จ้า จ้าจ้า
จ้าได้ได้ได้
ฮู้แล้วจ้าฮู้แล้ว
จ้า
เดี๋ยวเมียไอ้ตายไอ้ก็รักไปหาคือเก่าบ่ต้องห่วงหรอกเออไอ้ไปหาน้อง
จ้า
เอ
คนแรกเลย
ฮู้แล้วจ้า
อหูแล้ว
จ้า
เดี๋ยวไปได้รักไปหาแน่นอนต้องห่วงแต่ว่าน้องถ่ายได้บ่แค่นั้นล่ะคันน้องถ่ายได้ไอ้ก็ไปแต่นั้นอย่า
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
ได
บ่ต้องห่วง
ขอบคุณจ้
้
ไอ้
าขอบคุณ
จังดีเนาะ
ไปแล้ว
หลายๆจ้า
จ้า
เออไอ้จอบบ่โดนแล้วไอ้บักสเปคไอ้เลยแบบนี้
จ้า
หลายจ้า
เนี่ยเออ
จ้า
ได้ไปหาบ่ต้องห่วง
จ้า
ขอบคุณหลายๆ
เออ
เออบ่ต้องห่วง
จ้าขอบคุณ
จ้าจ้า
ไปหาอยู่แล้ว
หลายๆ
จ้า
เออไปหาถึงบ้านเลยไม่ต้องห่วง
เออ
จ้า
ดอกเออ
จ้า
เด้อ
ครับดูว่าโอ้ย
โอเคโอเค
โอเคจ้า
เอาละ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
มันจะไป
จ้าขอบคุณ
ะ
โอ้ย
ค่ะ
เสียงกันเสียงน้องมั่วก็ตลกแต่ว่า
อืม
เสียงน้อยๆน้ำแหลมมาดิ
เขียนคือเด็กใหม่ครับกินขนมนี่
เอออย่าดัดเสียงนะ
เออ
อย่าแอบนะคือแอบเบลเลย
หนวกหูหนวกหู
อย่าแอบอย่าแอบขอร้อง
เสียงข่อยมันเป็นมันเสียงจังสี่แหมมันสิว่าจังไดวะ
หนวกหูหนวกหู
ไป
หนวกหู
เวลาเบาคือไปบีบดังเจ้าของไว้ ไปแก้มเบาไปบีบดังเจ้าของไว้อย่าง
เออบีบดังของ
เป็นบ้าบ่เยอะเย็นบ่
เออ
ข่อยอันนี้ข่อยเป็นหวัดข่อยเป็นหวัด
เออ ว่า
แม่น
จะเบาดูไรเสียงยังหน่อยๆอยู่คนแกงกูที่เฮียปะ
โอ้ยฮับปี้ป้าไหมเนี่ยฮับปี้ป้า
ขยันพูดซะด้วยประเด็นน่ะ แล้วก็ขยันพูดซะด้วย
เจ้าคือพี่ข่อยแท้
ฮับปี้ป้าไหมเนี่ย
คือเรียนตัวแท้เราเนี่ยนะตั้งแต่มีผัวใหม่เนี่ยคือส่งเรียนตัวเนี่ยนะ
พี่บ้า โอ้ยผัวผู้ใดล่ะ
เอ้า
กับเจ้าเนี่ย
ปฏิโท
จักแล้วเขาเลือกเขาซาวัดยายบุ๋มบิ๋มแล้วมีผัวใหม่เราเด้อว่าท่าน ป่านนั่นบ่เราเนี่ย
บ้าบักขาว่อนข่อยยังพามันอยู่
เขาลือเขาซาว่า
กับบักถาวรน่ะล่ะมาบอก
พาบักขาว่อนอยู่
บักถาวรมาบอกให้ฟังว่าไอ้ยายบุ๋มบิ๋มแล้วมีผัวใหม่เราเด้อว่าท่านสองคนเลยว่าท่านเราควงสองเลยว่าท่านเดียวเลยแต่ปาดทั่วตะดอก
โอ้
เออ
แมนแมน แมนแมนแมนสองคนแมนเขาแย่งกันอยู่
ทากเหยียบปอด เออ
เขาแย่งกัน
คนงามเนาะ
ข่อยงามเนาะ
เขาแย่งกันเอาเจ้าบ่เขาแย่งกันเอาวะติโอ
อืม
แมน้เขาแย่งเอากันเองเห็นไหมสองคนน่ะ
เออ
แย่งกันตบ
แล้วเขาเอามากันเอง
อ๋อเขาแย่งกันตบ ก็ให้เวลาแล้วเนี่ยแล้วคิดว่าท่าน ให้เวลาแล้วนะมู
เออเออเออ
แล้วคิดว่าท่านเราสตรีมแล้วเสียเสียน
เอ อ
คนสตรีมมักเสียเสียนทุกคนตัวเป็น
เอ้ยเกิดประท่านอีหล่ะ
ธรรมดา
เออ เอ้ยเกิดประท่านนกคูโตปานใดเด้บ่บ่
ไอ้เกิดมัน นอนกอด
แล้ว
บ่บ่บ่
บอนอยู่ผู้เดียวร้องเพลง มันไม่หยัง
ผู้ใด
ไอ้นี่แล้วมักร้องเพลงเด้ ร้องเพลง
ผู้ใดถามเจ้านี่
เอาไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่เออไอ้นะ
ไอเป็นไผวะ
พี่ได้อน้องแล้วพี่ได้อน้อง
ไอ้ตั้มใครขอโทษเด้อไอ้ตั้ม
เออเออ
ไปเฮาหารถดีกว่า
ไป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 
หารถกันเด้อ
ไปหาแต่รถสันบอดบ่คิดสิมาหาไอ้อยู่บ้านเนี่ยบ่เนี่ย
บ่
เอาโอ้ยถากจอมือ
ไม่แห้งดอกเบิ่งละ เบิ่งเราบ่ไม่แห้งวะ
ตากแย่วะ
เสียงนกขึ้นให้เสียงเรา
โอ้ย
มีรถบ่วะ
บ่มีแล้วเรียนตาปิ่นด้วย
มีเอารถซี่ไปอยู่
มักแลน
ขาลากไปแล้วเนี่ย
มักแลนตัว
ไปมีเมื่อกี้
ไผ
ไป
ซื้อแลนเนาะ
ไป
มันคือวาสนาดีใช่ป่ะมักแลนนี่
อย่างล่ะ
ไปมักแลนตัว
อ๋อนั่งเล่นมุก
มัน
ไผซื้อแลน
เจ้ากับหัวเหตุนั่งแน่
ผู้ใด
ยายบุ๋มบิ๋ม
ผู้ใดฮะ
น้องโม่แล้วเล่นมุกเออหัวไอ้นะ
มันคือผู้ใด
ขำจังเลย
ผู้ใด
ขำจังเลย
หอยคอยแน่
เล่นมุกเล่นมุกเล่นมุกหนีหนีอย่ามาขึ้นอย่ามาขึ้นลงลงลงหนียายเจ้าหนี
เอาเสียงชนะ
ลงลงให้น้องโง่ขึ้นหนีหนี
ชนะ
โอ้ยอย่ามาไกลหัวนั้นมันขั้นวะ
กูเครียด
เอ
กูเครียดว่ะ
ย่างเอาเจ้าน่ะ
เครียดนะวะ
หนีหนี พ่นไปขึ้นน้ำยายดาบุญไป
มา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 
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ตั้ม
อะ อันไหน ยัง
เอาไม่ยังดอกเลยว่าเลยซื้อขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ย อดด่าคนเลยมาเนาะ จังสันตัว
ถ้าว่าเล่นได้ซื้อ
ขันหยอกผัวอยู่บ้านว่าได้ล่ะขันหยอกผัวอยู่บ้านว่าได้ก็ไม่หยอกข่อยเจ้าล่ะ ยายบุ๋มบิ๋ม ร้อนเนาะ
โอ้ยพ่อแล้วน้องโม่
เออไป
หัวแน่แท้
โอ้ยไม่อยากกันเป็นหัวหัวเนี่ยตอนนี้ หัวไปแต่ดากออกเลยตอนนี้ เดี๋ยวหัวไตบ่เลยก็หัวคักเลยนะหัวปั่นหัวไตเว้ย เอาแม่เอาแม่เอาแม่เอาซ่อนยัดปากแล้วนะการลิ้นเจ้าของแล้วนะเอาแม่เอาแม่ว่านั่นเด้อว่านั่นเด้อไอ้มิดตัว มิดตัวมิดตัวเอาแม่เอาแม่จะไอ้จะปั๊มเบ้ปั๊มเบ้ปั๊มเบ้ เจ็บมากขาดแม็กเดียวเอาแม่เอาแม่เอาแม่ผู้ใดเยี่ยมมาทีมเราครบทีมเราครบ ทีมเราครบทีมเราครบทีมเราครบ เออทีมเราครบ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 
ทีมเราครบทีมเรา
เอาแม่พ่อเอาแม่เอาแม่พ่อเอาแม่ เอาแม่พ่อเอาแม่เอาแม่พ่อเอาแม่เอาแม่พ่อเอาแม่เอาแม่เอาแม่พ่อเอาแม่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 เยี่ยมนะเยี่ยมมันเอาแม่เอาแม่
เอาแม่
เอาแม่
คอยแม่
เอาแม่เอาเหล้าเถอะแม่เราใกล้ตายแล้วเนี่ยมาเลยแม่พ่อ
มาเลยเมื่อกี้
เอารถมาเอารถมาน้องโม่ถ้าเกิดว่าน้องได้กินไก่ตานี่นี่เดี๋ยวไอ้สิไปเป็นผัวน้องเองแต่ว่าคันน้อง
โอ้
บ่ได้ไก่เนี่ยน้องต้องมาเป็นเมียไอ้เด้
อีลาเขาตั้ง
โอ้ยกำระเบิดเลยว่ะ
เอา
ล็อบบี้อีลา
สิกำระเบิดก็ได้แต่ว่าน้องต้องมาเป็นเมียไอ้เด้ ต้องมาเป็นเมียหน่อยไอ้
เขาตั้งค่าแล้ว
อ่า
ตั้งค่ามันจะเขียนว่าล็อบบี้อีลา
อ่า
รถประมาณละ เด้อเอ้ยอีหลาจะเราเป็นผัวแล้วอีหลาจะเป็นเมียเราแค่นั้นล่ะ
กล้องอย่าบอกนะกล้องส่งบอกดูเดี๋ยววะย่าเจ้าตายเราจะอยู่เสื้ออยู่เสื้อเขียวทั้งเทิงน่ะบอกดูกูสร้างกูเถ่าเดี๋ยววะ
โอ้แขวตั้งทั้งข่อยกล้วยได้บ่ใหญ่แขวมันโยก
หัวตบบ่
แขวมันโยก
หัวตบกูยังไง
ซื้อบ่ได้ บ่มันโยกเอง มันก็เลยบ่อยู่ซื่อๆ
ไอเสียฟังเขาเนี่ยเนี่ยตอนนี้เนี่ยเสียฟังศัตรูบ่เนี่ยอยากให้ทีมเจ้าของตายเร็วๆเนี่ย
เอา
เอามันจะได้เล่นไหมเนาะ พ่อตายเนี่ยนะ ตาดวนเว้ย
ก็มันบ่พอคน
กะฮะ
ตายแล้ว
ก็บ่พอแล้วขับรถไปเลขแปดอยู่เลยไหมขี่รถอยู่ขี่ออกพวกมาสามรอบเลยเนี่ยเอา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 มันเสียเสร็จแล้วมันเสียเสร็จแล้วมันเสียเสร็จแล้วเอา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 สวยแบบนั้นแกเราเองมันเสียเสร็จแล้ว
โอ้ยมันก็โอ้ย
ขี่ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ขี่อ้อมพวกแปดรอบอยู่จริงพ่อคนหนึ่งเด็ขี่วนหมุนไปเลขแปดไปปนังอินเดียไปกูเลยก็เอาไป เอาไปยาดายาดาเอาไปเอาไป
นี่นี่นี่
เอาไปยาเอาไปเอาไปยาเอาไปเอาไปสวยยายสวยสวยซ้ำกองมันยาย
มันจะขอ
ซ้ำกองมันซ้ำกองมัน
อย่าเฝ้าย่าอย่าเฝ้า
ซ้ำกองมันจังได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 เอาแน่แน่เอาจังไดเอาไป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 มันลุกมันลุกมันลุกอ้าวน่ากลัวแล้วนะโอ้ยอย่าล้อเล่นกับระบบนะไปล้อเล่นกับมันดีนะวะโอ้ยไปเล่นไปหยอกมันอยู่ไว้ไปจะได้กระต่ายแล้วไปหยอกมันจะได้แต่ละโอ้ยมันมาหยอกนะ
โอ้ยกูเกือบเลยเด่นไม่นะ
หยอกผัวอยู่บ้านมันว่าไปหยอกมันหยอกมูในเกมเมื่อกี้
ไอ้มีคนข้างหน้าเด้อข้างหน้าย่าด่าย่าด่ามีคนข้างหน้า
เอาแม่น้องเอาแม่
จ้าจ้าจ้าเอหูแล้วเอเห็นรถอยู่
อย่าเถียงกันนะยุ่งกัน
รู้รู้รู้
รู้รู้จะรู้
รู้เคยเล่น
เออ
รู้รู้
ของไอ้ของไอ้นี่น้อง
ผัวพี่และน้องผัวพี่และน้อง
ขอลอง
รองอย่ามา
อยู่ใส่ค่ะเหี่ยวอยู่เอ้า
เอาไปเอาไอ้ดอกบัวเดี๋ยววะโอ้ยอย่าลองเพียงนะมันมู
สวยสวย
เจ้าลองเพียงมูเขาหนวกหูเขาไม่ได้ยินเสียงตีนในเกมเจ้าเข้าใจปะ ลองเพียงเขาไม่ได้ยินเสียงสุนตีนยายบุ๋มบิ๋มจะอยู่เสื้อคืออยู่เสื้ออยู่เสื้ออยู่เสื้อเดี๋ยวดู กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
โถ
กูว่าแล้ว กูบอกแล้วตัว
มันไหนดอก
มึงไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่ากูปึกเองกูปึกเองแค่นั้นแหละมึงไม่ได้เก่งมากอะไรหรอก
กูแค่ขับรถพี่เฉย
กูแค่ปึกไปก็ได้เมื่อหลังจะเรียนกันไหมเดี๋ยวไปซักผ้าให้เมียก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไอ
บ๊ายบายจ้า
ไอ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ไอ
น้ำจ้า
ไอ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 
จ้าจ้าจ้า
ไอ
ไอจ้า
ไอ
จ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจากบาทได้นะกูรำคาญวะ จากบาทได้นะ กดออกก็เจอได้แล้วกูจะไม่ดังหรอกเสียเสียนเลยเลยว่าที่เมื่อเนี่ยบุ๋มบิ๋มเนี่ย